สวัสดีครับทุกคน เนื้อหานี้ครูจะพาพวกเราฝึกนำคำศัพท์ในหมวดของการกระทำที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกต่างๆ มาสร้างเป็นประโยคฝึกพูดด้วยกันด้วยคำว่า พวกเขาจะ they will ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ ก่อนฝึกนะครับ เราไปทบทวนหลักในการแต่งประโยคภาษาอังกฤษด้วยกัน ข้อแรก ประโยคภาษาอังกฤษนั้นเรียงคำจากหน้าไปหลังคล้ายกับประโยคภาษาไทยเราเลย จุดที่เราเรียงสลับกันก็คือการขยายคำนามและก็ภาษาอังกฤษเขาจะต้องวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูดทันที ประโยคใช้กริยาเท่านั้น หากไม่ใช่กริยาก็ต้องนำ verb to be มาวางที่ด้านหน้าคำนั้นก่อน เราไปดูตัวอย่างด้วยกันนะครับ They will understand your pain. พวกเขาจะเข้าใจ ความเจ็บปวดของคุณ ในประโยคนี้เราจะเจอว่า อ๋อ เรียงคำจากหน้าไปหลังได้หมดเลย ยกเว้นเนี่ย ความเจ็บปวดของคุณ มันเรียงจากหลังมาหน้า แล้วเฮ้ย understand เป็นกริยาใช้เลย แต่อย่างตัวอย่างเราสั่งเพื่อนๆว่า be quiet เงียบซะ อย่างเงี้ย เงียบไม่ใช่กริยา เห็นไหมครับ เราก็เลยต้องมี be quiet เราเห็นเพื่อนเดินมา แล้วถังกำลังจะตกใส่เพื่อน แล้วบอกว่า be careful careful ไม่ใช่กริยา ก็เลยต้องมี be เราบอกเพื่อนๆว่า my car is red รถของฉันสีแดง สีแดงเป็นคำนามหรือเป็นคุณศัพท์ เห็นไหมครับ ก็เลยต้องเป็น my car is มี is วางอยู่ด้านหน้า red เมื่อกี้ ต่อไปนะครับ พอเราสร้างประโยคบอกเล่าได้ เมื่อเราอยากสร้างประโยคปฏิเสธ เขามีหลักการว่า ปฏิเสธเติม not หลังกริยาช่วยนะครับ ยกเว้นคำว่ามี เราสามารถเติม no หลังคำนั้นได้ จากประโยคเมื่อกี้เราก็จะกลายเป็น they will not understand your pain เห็นไหมครับ เติม not ด้านหลังกริยาช่วยก็คือ will พวกเขาจะไม่เข้าใจความเจ็บปวดของคุณ ง่ายๆนะครับ ใช้หลักการนี้สำหรับคำว่ามีก็อย่างเช่น I have time ฉันมีเวลา ฉันไม่มีเวลาแล้วก็เป็น I have no time มีเด็กนักเรียนอยู่ในห้องนะ There are ten students in the room. มีเด็กนักเรียน สิบ คน ไม่มีนักเรียนเลยแล้วก็เป็น There is no student there. ไม่มีนักเรียนในห้องนั้นเลยนะครับคำว่ามีเติม no ด้านหลังคำได้นะครับ ต่อมาปฏิเสธเป็นแล้วอยากสร้างประโยคคำถามว่าใช่หรือไม่ ใช่ไหมนะครับ เป็นซีรีส์เรียงกันเลย เราก็แค่เอากริยาช่วยไปวางไว้ที่ด้านหน้าประโยคที่เหลือเป็นคอนเซปต์ของการเรียงคำจากหน้าไปหลัง Will they understand your pain? เห็นไหมครับ เนี่ย เอาตั้งไว้ด้านหน้า พวกเขาจะเข้าใจความเจ็บปวดของคุณไหม ถามหาใครทำอะไรที่ไหนนั่นก็คือ ดับ เบิลยู เอช question นะครับ ซีรีส์ต่อมา เราก็แค่อะไรเอ่ย เอา ดับ เบิลยู เอช และ how question นั้นไปวางไว้หน้ากริยาช่วยอีกทีหนึ่ง คือหน้าประโยคคำถามสั้นๆว่าใช่หรือไม่ใช่เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ที่เหลือเป็นคอนเซปต์ของการเรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนเดิม How will they understand your pain? พวกเขาจะเข้าใจความเจ็บปวดของคุณได้อย่างไร เรียงคำจากหน้าไปหลังเพื่อสร้างประโยคบอกเล่า ปฏิเสธ เติม not ด้านหลังกริยาช่วยเท่านั้น ยกเว้นคำว่ามีเติม no ด้านหลังคำได้ ถามสั้นๆว่าใช่หรือไม่ เอากริยาช่วยวางไว้ด้านหน้า ถามยาวขึ้นด้วย ดับ เบิลยู เอช และ how เอา ดับ เบิลยู เอช และ how มาวางไว้ด้านหน้ากริยาช่วยอีกทีหนึ่ง ทีนี้อย่าลืมนะครับ สำหรับประโยคบอกเล่าที่ไม่มีกริยาช่วยอยู่ สำคัญมากๆก็คือ verb to do do does did คุณครูสอนพวกเราบ่อยมาก เพราะว่า do does did เขาทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยตรงนี้ก็คือช่วยสร้างประโยคปฏิเสธ และก็ประโยคคำถามสำหรับประโยคบอกเล่าเดิมที่ไม่มีกริยาช่วย เพราะหน้าที่ของเขาตรงนี้นี่แหละ คุณครูก็เลยสอนบ่อยมาก ลึกๆเข้าไปข้างใน ในประโยคคำพูดของเรานั้น เราสามารถเน้นย้ำความหมายของกริยาอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ทำให้ความหมายของกริยานั้นเปลี่ยนไป หรือของประโยคนั้นเปลี่ยนไปก็คือการเอา do does did มาเน้นนั่นเองนะครับ แล้วเราค่อยไปดูกัน ตัวอย่างเพิ่มเติม They feel bad. พวกเขารู้สึกแย่ They do not feel bad. พวกเขาไม่ได้รู้สึกแย่สักหน่อยเห็นไหมครับ ประโยคแบบนี้ ไม่มีกริยาช่วยอยู่แล้วก็เลยเอา verb to do มาสร้างประโยคบอกเล่าแทน Did they feel bad? พวกเขารู้สึกแย่ใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยมันไม่มี verb to do does did ก็เลยต้องเอามาช่วยทำหน้าที่ตรงนี้ Why do they feel bad? ทำไมพวกเขาถึงรู้สึกแย่ล่ะ เห็นความมหัศจรรย์ เห็นหน้าที่ความช่วยเหลือของ verb to do หรือยัง อย่างนี้นี่เองครับ ตอนนี้ไปฝึกประโยคพร้อมกัน แล้วลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ การแต่งประโยคเนี่ยเรียงคำจากหน้าไปหลังได้ง่ายๆจริงไหม จุดที่เราต้องระวังคือจุดของการขยายคำนามให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ จริงไหม แล้วก็เรื่องของการสร้างประโยคคำถามนั้น ครูมีวางคลิปไว้ก่อนหน้าเยอะมาก แล้วก็ในอนาคตครูก็จะทำประโยคง่ายๆให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเขาจะก้าวผ่านเรื่องนี้ They will get through this.
พวกเขาจะเกื้อกูลกันและกัน They will support each other. พวกเขาจะเข้าใจความเจ็บปวดของคุณ They will understand your pain. พวกเขาจะคลายจากความกังวล They will release from the worry. พวกเขาจะใจเย็นมากขึ้น They will be more calm. พวกเขาจะช่วยโดยไม่มีเงื่อนไข They will help unconditionally. พวกเขาจะตระหนักในที่สุด
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
They will realize finally.
All in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes.
พวกเขาจะถูกท้าทายในที่ทำงาน They will be challenged at work.
All around the mulberry
พวกเขาจะถูกทำร้ายโดยฝ่ายตรงข้าม
The monkey thought was all in good fun. Pop goes the weasel.
They will be attacked by the opponent.
Tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
พวกเขาจะทำให้เราประหลาดใจ They will surprise us. พวกเขาจะผ่อนคลายมากขึ้น They will be more relaxed. พวกเขาจะมีความหวังมากขึ้น They will have more hope.
พวกเขาจะโมโหเพื่อนๆ They will get angry at friends. พวกเขาจะไว้ใจคุณ They will trust you. พวกเขาจะรู้สึกไม่ดีกับข่าวลือ They will feel bad about the rumors. พวกเขาจะเพิกเฉยต่อคำบ่น They will ignore the complaint. พวกเขาจะสงสารเหยื่อ They will feel sorry for the victim. พวกเขาจะเสียกำลังใจ They will be discouraged. พวกเขาจะเห็นใจคนอื่น They will sympathize with others. พวกเขาจะให้กำลังใจทุกคน They will encourage everyone. พวกเขาจะอุทิศตนให้กับชุมชน They will dedicate to the community. ศัพท์บทนี้อาจจะยังไม่ติดปากของใครหลายๆคนไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็จะมีรูปของ passive voice ก็คือ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม รวมอยู่ด้วย ถ้าใครยังไม่คล่องก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษสำคัญที่การฝึกบ่อยๆ แค่นั้นเอง มันจะมีประโยคที่ยากง่ายแตกต่างกัน แล้วก็ที่สำคัญ วันนี้ทุกคนจะเจอว่า pronunciation เรื่องของการออกเสียงของครูจะไทยมากและก็ไม่ค่อยชัด แบบนี้จะเป็นธรรมชาติเพราะที่ผ่านมาเกือบจะ หนึ่ง เดือนเต็มๆที่ครูอยู่กับเพื่อนคนเอเชียทั้งนั้นเลยครูก็เลยจะซึมซับคำพูดที่เสียงแบบนี้มา ถ้าใครได้ไปอยู่ในวัฒนธรรมของเพื่อนๆจากยุโรปเพื่อนๆจากอเมริกา เดี๋ยวสำเนียงของเราก็จะดีขึ้นเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องของ pronunciation นะครับ บ๊ายบายครับ